สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่หนูอยู่กับ Honda City Hatchback รุ่น SV สีเทาเมทิเออรอยค่ะ รถคันนี้เป็นของน้องปอค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11โมงครึ่งนะคะ อีกสักประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ จะมีเทรลเลอร์มารับไปส่งให้น้องปอถึงจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีฤกษ์ในวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะ ตอนนี้น้องปอนะคะ ก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ อยู่กับน้องหมูเด้ง เพราะว่าน้องปอส่งวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายน้องหมูเด้งมาให้เมื่อสักครู่ค่ะ พี่หนูดูแล้วน้องหมูเด้งน่ารักมาก พี่หนูฟินตามเลยค่ะ น้องปอเที่ยวให้มีความสุขเลยนะคะสำหรับเรื่องรถคันนี้เป็นหน้าที่พี่หนูค่ะ พี่หนูมาตรวจสอบความเรียบร้อยให้แล้วค่ะ ก่อนจะขึ้นเทรลเลอร์แล้วเดี๋ยวพี่หนูจะถ่ายวิดีโอให้ชมตอนที่ขึ้นเทรลเลอร์ด้วยนะคะ มาชมรถน้องปอพร้อมๆกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda City Hatchback SV สีเทาเมทิเออรอยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องปอเลือก 80 รอบคันบานหน้า 60 ค่ะ ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยค่ะ มาชมภายในกันค่ะ ภายในนะคะ ติดคิ้วบันไดเรียบร้อย ไฟส่องสว่างที่เท้าเรียบร้อยค่ะ มาชมด้านท้ายกันค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ตอนนี้รอเทรลเลอร์มารับอย่างเดียวค่ะ พี่หนูดูแลให้นะคะน้องปอ รถจะถึงมือน้องปอในวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะ